สวัสดีครับ พบกับลุงตึ๋งครับ วันนี้ ตรงกับวันเสาร์ ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ก็หลังจาก เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะ ลุงตึ๋งได้ไปเดินตลาด ตลาดนัดไทยลาวนะครับที่อำเภอท่าอุเทน ก็ได้สมุนไพรมา หลายต้นอยู่นะ ตอนนี้ก็ทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ลุงตึ๋งปลูกแบบใหม่นะ โดยการทำเอาดิน มาผสมกับขี้ไก่แล้วก็ขี้ควาย ก็แกบมีแกบเน่าบ้างใส่ไปเล็กน้อยอะนะเพราะว่ามันหมด <laughs> ก็ใส่ไปเล็กน้อย เดี๋ยวจะเลียนแบบไอ้ ผู้เฒ่าผู้แก่เมื่อก่อน เขาจะทำปลูกไว้บนเนินนะครับปลูกไว้บน โพนปลวกอย่างนี้ครับ ที่มันปลวกไม่ทำรังแล้วเขาไปปลูกเออเอาเอาสมุนไพรตัวนี้ไปปลูกนะครับ มันก็อ่า อ่า เป็นดอกสวยเหมือนกันนะครับเออลุงนี้วันนี้ลุงตึ๋งก็เลย เอ่อทำเลียนแบบผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับคือการทำเป็นโคกเป็นเนินให้เขา คือการผสมขี้ไก่ขี้ควายอ่า อ่าแล้วก็ทำเป็นเนินให้เขานะครับอืม เออ เดี๋ยวไอ้นี่นี่ข้างหลังนี่ครับทำเป็นเนินสวยเลย นะครับ โดยลุงตึ๋งจะผสมขี้ไก่ก็ประมาณอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ ตอนนี้สวยมากเลยนะ <laughs> นั่นถังเล็กๆนะครับ ครึ่งถังนะเพราะว่าลุงตึ๋งมีขี้แกบน้อยขี้ไก่น้อย อ่าลุงตึ๋งก็เลยใส่ครึ่งถังนะ นี่ประมาณสิบเจ็ดต้น นะครับ เห็นแล้วก็ตอนนี้ติดแล้วครับ ติดแล้ว ปลูกเมื่อวานนะ เออ เอ่อสมุนไพรตัวนี้เขาไม่กลัว ไม่กลัวเค็มจากขี้ไก่นะครับอย่างอื่นลุงตึ๋งไม่รู้นะแต่ใส่ขี้ไก่นี่ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรครับไม่ทำให้เขาเค็ม แต่ก็ ประมาณกรัมสองกรัมลุงตึ๋งใส่นะ อืม อ่าตอนผสมดินนี่ก็จะใส่ครึ่งถังนะครับครึ่งถังเล็กตัวนั้น ถังเล็ก ถังเล็กๆนะครับ แล้วก็ผสมขี้ควายเข้าไปก็ประมาณขี้ควายก็ประมาณ ถังเล็กเหมือนกันเต็มถังเล็กนะครับผสม นะ ทำเป็นดินปลูกตัวนี้ นะครับผม นี่ติดแล้วครับปลูกเมื่อวานติดเลย อ่าเห็นไหมครับ เขายืนต้นต่อเลยนะครับ นี่ <laughs> เลียนแบบผู้เฒ่าผู้แก่โบราณมาก่อนนะเขาจะทำเป็นโคกเป็นเนินอย่างนี้นะครับนี่การปลูกกลางแจ้งนะ เออ ลุงตึ๋งจะทำประมาณนี้เราหาวิธีปลูกใหม่ๆเออนี่เป็นการแนะนำการปลูกพืชนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> ส่วนเพื่อนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไอ้ เจ้าสมุนไพรอีกตัวนะ ว่ามีปัญหามันต้นเล็กใบเล็กงั้น ลุงตึ๋งว่ามันอาจจะขาดน้ำนะขาดน้ำขาดพวก ปุ๋ย ในสวนนี้ลุงตึ๋งจะใส่เป็น ขี้ไก่นะครับเป็นแกะขี้ไก่ เอาไป กองกองกองไว้เลย เอาไปขยายออกตามต้นเขารอบรอบรอบต้นเขานะครับแล้วก็รดน้ำ อ่า อ่าวันวันเว้นวันไปอย่างนั้นนะครับอย่าให้เขาขาดน้ำเขาขาดน้ำไม่ได้นะครับ ถ้าขาดน้ำนี่ ต้นเขาจะไม่ใหญ่ ปุ๋ยก็เป็นพวกไอ้ อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์นะ เป็นขี้ไก่ สมุนไพรพวกนี้ มันมีประโยชน์มากเลยนะครับพวกต้านเบาหวานความดัน ลุงตึ๋งใช้ประจำ นะ สำหรับไอ้ ต้นไม้ เจ้า สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะ ครับผมอันนี้คือการ ลองปลูกแบบใหม่นะคือทำเป็นโคกเป็นเนินให้เขานะครับผมก็นี่ก็ ประมาณสามถัง ดินสามถังตัวนี้ครับนี่ถัง ถังสีน้ำเงินตัวนี้นะถังใหญ่ตัวเนี้ย ขี้ควายถังเล็กนะขี้ควายถังเล็ก เดี๋ยวจะให้ดู อ้าว <laughs> ดูสิครับแมวมาขี้ใส่ซะแล้ว <laughs> นี่ถังเล็กๆอย่างนี้ครับเอาเอาใส่เลยเป็นปุ๋ยนี่ถังเล็ก นะ ถังเล็ก อันนี้เป็นถังใหญ่นะ ดินลุงตึ๋งจะใส่ประมาณถังใหญ่แบบนี้เห็นไหมครับ ถังเบอร์สิบแปดนะ อันนั้นถังเล็ก ประมาณถังปูนนะ ขี้ไก่ครึ่งถัง ขี้ควายเต็มถัง อ่า แล้วแกบมีแกบก็ใส่แกบไปบ้างนะครับ ลุง ลุงตึ๋งใส่แกบไปประมาณถังนึงเนี่ยแหละนี่มันแกบลุงตึ๋งหมดนะ อ่าก็เลยได้ประมาณนี้ก็ดูรอดูไปครับ เมื่อก่อนคนโบราณแต่ก่อนเขา ไม่ได้ผสมเลยเขาปลูกใส่ดินเฉยๆนะ เวลามันติดแล้วโตแล้วเขาก็เอาขี้ไก่ไปใส่ มันก็สวยงามเหมือนกันครับ ลุงตึ๋งก็เลย ทำให้มันต้นทุนน้อยนะนะขณะนี้เราก็ต้องยังซื้อมาสามร้อยแล้วนี่ <laughs> นะครับผมเออนะต้นละยี่สิบบาท เออ เดี๋ยวจะพาไปดูอ่า อ่าอ่าตัวพืชอื่นมั่งนะนะครับผม พาไปดูมะละกอ เข้าพาไปชมสวนชมสวนหน่อย นะ พาชมสวนหน่อย นี่เป็นมะกอดำเนิน นะครับผม ก็ใส่ขี้ควายครับตัวนี้ใส่เอาขี้ควาย อ่าแล้วก็รดน้ำครับผม เออนะ อันนี้ก็ ปลูกไว้กิน อ่า อ่าพอดีป้าแกหว่านเมล็ดไปอะนะ ก็ซื้อมะละกอมาตำแล้วก็หว่านเมล็ดไป มันงอกออกมาก็จิ้มจิ้มจิ้มมาปลูก นะ ก็ ตอนปลูกที่แรกก็ไม่ได้หวังผลเท่าไหร่นะครับทำเล่นๆไปอะนะ แต่มันก็ให้ผลดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่มันใหญ่ๆนะไอ้เจ้าสมุนไพรตัวนั้น ปลูกมะละกอ ปลูกทุเรียน อ่า นั่นแหละครับผม ต้นนั้นลูกใหญ่ๆเลยนะ ทุเรียน นี่ทุเรียนตัวนี้เชิดหน้าถูตามากเลยนี่ทุเรียนลุงตึงจะหา ต้นกล้วยนะมาสับทั้งใบทั้งอะไรพวกนี้นะ คุมหน้าดินไว้นะครับ ไม่ให้ดินมันแห้งเพราะแล้งทางบ้านลุงตึงนี่จะแล้งมาก แดดเผาวันเดียวนี่แห้งหมดนะครับดินเนี่ย แดดแรงมากเลย นะ รักษาโรคก็ใช้ใช้ไตรโคเดอร์มานะน้ำส้มควันไม้ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ห้าวันครั้งหนึ่งลุงตึงจะให้นะครับ อืม อันนี้คือบ่อปลา บ่อปลานี่ก็จะ เติมน้ำทุกวัน <laughs> เออ ไม่ได้เอ่อเติมน้ำไว้เอาขึ้นมาลดทุเรียนด้วยนะครับเพราะมันเป็นน้ำขี้ปลาน้ำหัวอาหารพวกนี้นะเออเอามาลดต้นไม้นี่สวยมากเลยนะครับเป็นการพักน้ำด้วย อ่า นะ อ่าอันนี้ ปลูกลุงตึงว่าจะมันมันจะไม่รอด <laughs> อ่าต้องปลูกว่าเดือนสองเดือนก่อน อ่า อันนี้ใกล้ต้นกล้วย นะ ดูแล้ว ไม่สวยเหมือนต้นที่อยู่กลางแดดนะ อันนี้มันใกล้ต้นกล้วยนะไม่สวยเลย อืม เห็นอยู่ข้างหน้าไหมครับเพื่อนๆนี่ ไอ้เจ้าสมุนไพรตัวนี้นะ เห็นไหม อย่าให้เขาขาดน้ำนะครับอืม นี่มันโดนหมอน หนอนม้วนใบลง อ่าแต่ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้ว อ่า ใบมันอาจจะแห้งเหมือนมันจะตายอะนะแต่มันก็ไม่ตายนะครับผมนี่ นะมันจะม้วนใบอย่างนี้หนอนม้วนใบอย่างนี้นะ ก็เราไม่มีเวลาให้เขา มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปครับเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แตกยอดขึ้นมาใหม่นะฮะ อ่า ดูให้ดูลำต้นดิซะ <laughs> เออ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยอันนี้สองปีนะครับ หลังจากที่เขาปลดนะ อ่า ปลดระวางให้ถูกกฎหมายอ่ะนะ อ่า ก็ประมาณนี้ ดูมะพร้าวครับ อ่า สำคัญอย่าให้ขาดน้ำนะครับไอ้เจ้าสมุนไพรตัวนี้นะอย่าให้ขาดน้ำปุ๋ยก็เป็นไอ้ขี้ไก่นะ อ่าจะดีมากเลยถ้าใส่ขี้ไก่มะพร้าวน้ำหอมอันนี้ครับ อ่า ทลายใหญ่เลย <laughs> หอมหวานอันนั้นกล้วยหอม นะ อันนั้นเจ้า มะกรูดนะครับ มะกรูดมะนาว ข่าตะไคร้ มีหมด นะครับในสวนลุงตึง นี่ต้นใหญ่ๆเลยพวกนี้ พวกนี้คือมันอยู่ใกล้ลุงตึงนะก็ดูแลทั่วถึงหน่อย อ่านี่ประมาณห้าสิบหกสิบต้นนะที่ลุงตึงปลูกไว้ดูสิครับ ต้นเบลอ เออเบลอเบล่าเลย <laughs> นี่คือใส่ขี้ไก่เฉยๆนะครับเห็นไหม ไม่มิดเลยนี่ กำไม่มิดเลย ต้นเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับผมลุงตึงก็ จะ ตัดยอดไปเรื่อยนะ ไม่งั้นท่วมหลังคาไปแล้วตอนนี้ เสียมันคือปลูกถี่เกินไปนะ ถ้าปลูกห่างๆกว่านี้นะโห สวยงามมากเลยครับกิ่งเขาจะใหญ่ขึ้นนะแต่ลุงตึงเนื้อที่มันน้อยนะ ก็ปลูก วิจัยไปด้วยนะเออ เห็นไหมครับ อย่าให้ขาดน้ำ ปุ๋ย ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะปุ๋ยคอกเป็นพวกขี้ไก่ขี้ไก่ขี้ควายพวกนี้นะขี้วัวพวกนี้นะครับ เออใส่เข้าไปแล้วก็รดน้ำ แรงๆนี่ก็วันเว้นวันนะนะ หรือไม่ก็เห็นใบเขา ใบเขาจะแสดงอาการเลยทีเขาเขาขาดน้ำนะครับผมเออก็ต้องให้น้ำนะเออเขาจะได้โตแบบนี้นะครับผม เออของเพื่อนๆผมเห็นหลายคนแล้วมีแต่ต้นเล็กๆนี่ขนาดนี้นี่เห็นไหมนี่ <laughs> ต้นเล็กอย่างเงี้ยที่ผมเห็นนะนะ เอออันนี้คือป้าเขาปลูก ไม่มันไม่รู้ว่าจะไปปลูกที่ไหน <laughs> ก็ปลูกสับๆไปเรื่อยมันก็ ต้นไม้ใหญ่มันก็หงำต้นไม้เล็กๆนะมันก็เลยไม่โตครับผม เออ อ่า ครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับ สำหรับการแนะนำการปลูกพืชของลุงตึงนะ ก็หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์นะครับในการดูแลรักษาการปลูก การปลูกใหม่ สำหรับพืชสมุนไพรพวกนี้นะ เออ การดูแลรักษาการให้น้ำให้ปุ๋ย ว่าให้ยังไง ที่ใส่รักษาโรคก็พวกไตรโคเดอร์มานะน้ำส้มควันไม้ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีพวกน้ำหมักนะลุงตึงจะปักหมักน้ำหมักปลานะน้ำหมักขี้ควายพวกนั้นนะนะ ที่เอามาทำเป็นมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็เอา เอาลำอ่อนสองกิโลกากน้ำตาล อ่ากากน้ำตาลสองกิโลอ่า อ่า อี เอ็ม หนึ่งลิตร ต่อน้ำ อัตราส่วนก็ หกสิบลิตรอย่างนี้นะครับ ในการหมัก ขี้ไก่ ขี้ควายพวกนี้นะครับ เอา ก็พูดมายืดยาวแล้วก็หวังว่าคงจะเป็นสาระดีๆให้เพื่อนๆได้ ทำดูนะครับลองทำดู ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวมันจะ ให้ผลลัพธ์ให้เรารู้เอง นะครับผม คือสำคัญจะให้ขาดน้ำนะพวก ตัวนี้สำหรับตัวนี้อย่าให้ขาดน้ำพวกใบเหลืองใบอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันหายเองมันครับให้น้ำให้ปุ๋ยให้พอดี นะครับผม วันนี้ลากันไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ